การประท้วงเกิดขึ้นหลายจุดค่ะ ทั้งในกรุงไคโร และที่เมืองท่าอเล็กซานเดรีย โดยจุดที่มีผู้เสียชีวิต สี่ คนอยู่ในกรุงไคโร และมีผู้บาดเจ็บอีก สี่สิบห้า คน แกนนำการประท้วงครั้งล่าสุดก็คือกลุ่มพันธมิตรต่อต้านรัฐประหาร ซึ่งนำโดยกลุ่มภราดรภาพมุสลิม ที่สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีโมฮัมหมัด มูร์ซีย์ ที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าถูกกองทัพทำรัฐประหารโค่นอำนาจ กองทัพยังจับกุมผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีอีกประมาณ สองพัน คน ความรุนแรงครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นทำให้รัฐบาลสหรัฐและเลขาธิการ ยู เอ็น แสดงความกังวล โดยออกแถลงการเรียกร้องให้ผู้ประท้วงจัดการชุมนุมอย่างสันติ ทั้งนี้กลุ่มภราดรภาพมุสลิมประกาศจะชุมนุมไปจนถึงวันที่ หก ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันฉลองชัยชนะที่กองทัพอียิปต์ชนะการทำสงครามกับอิสราเอลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ